เงินจะเข้ากระเป๋า wallet ที่ว่านี้เนี่ยหนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครจะได้เงินเข้ากระเป๋าบ้าง แล้วจะเอาไปใช้ยังไง มาดูกันอีกทีนึงแบบชัดๆค่ะคุณผู้ชม หนึ่งหมื่น บาทคนที่จะได้เอาอย่างที่บอกนะ ต้องเป็นคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปได้ทุกคนนะคะและจะได้เงินผ่านอะไรผ่านกระเป๋าเงินดิจิตอลนะคะเป็นดิจิตอลวอลเล็ตค่ะลักษณะการโอนเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทให้ทีเดียวเต็มจำนวนเลยนะคะเพราะคุณเศรษฐาเคยบอกแล้วว่า ห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับการหยอดน้ำข้าวต้มมันไม่พอแก้ปัญหาเศรษฐกิจในตอนนี้นะคะทางเพื่อไทยเขาบอกเขาคิดใหญ่ทำเป็นใช่ไหมคะคิดใหญ่จ่ายก้อนโต หนึ่งหมื่น บาทเต็มจำนวนนะคะแล้วไม่ต้องลงทะเบียนนะคะเนื่องจากว่ามันผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วได้เงินกันนะคะก็น่าจะอยู่ที่ห้าสิบกว่าล้านคนด้วยกันทีนี้เงินที่ว่านี้เนี่ยใช้ยังไงเงินเข้า wallet มาแล้วเนี่ยจะเอาไปใช้เนี่ยต้องใช้ในพื้นที่ของตัวเองก็คือหนึ่งเลยคือต้องใช้ตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเนี่ยรัศมีโดยรอบสี่กิโลเมตรแต่ที่พี่หนุ่มบอกว่าไอ้ถ้าบ้านอยู่แบบห่างไกลชนบทที่มันจะไม่มีร้านค้าในรอบสี่กิโลเมตรเนี่ยนะคะเดี๋ยวอาจจะมีการปรับตามภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมให้เกิดประโยชน์สูงสุดและเงินนี้เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมต้องใช้ให้หมดภายในหกเดือนอาจจะกำหนดใน wallet เลยอะค่ะถ้าหกเดือนใช้ไม่หมดเนี่ยเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนี้เนี่ยมันก็จะ expire หมดอายุไปนะคะแต่ถอนเป็นเงินสดไปจ่ายหนี้ได้ไหมไม่ได้นะคะอันนี้ถอนเป็นเงินสดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมแล้วถ้าใครไม่มีมือถือหรือใช้แอปไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องใช้เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนบวกกับโค้ดส่วนตัวในการไปใช้จ่ายเงินแทนซึ่งขั้นตอนตรงนั้นเดี๋ยวคงมีรายละเอียดออกมาอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งและสุดท้ายก็คือจะมีระบบป้องกันการหักหัวคิวนะคะที่พูดกันถึงบล็อกเชนนะคะมือกฎหมายของมือเศรษฐกิจของทางเพื่อไทยบอกเลยนะคะว่าบล็อกเชนเนี้ยจะเป็นบล็อกเชนที่เขียนจากทางภาครัฐไม่ใช่เอกชนอย่างที่มีกระแสข่าวออกมาว่าจะมีคนได้ประโยชน์และบล็อกเชนที่ว่านี้จะเป็นสมบัติของรัฐด้วยนะคะที่จะตรวจสอบได้ว่าใครรับเงินใครจ่ายเงินนะคะมีความโปร่งใสในทุกขั้นตอนไม่มีการหักหัวคิว ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น บาทชาวบ้านได้เต็ม